ครับผมนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปต่อนะครับ จากคลิปเมื่อกี้นะครับที่ผมลงไปนะครับในการนะครับ ว่าจะแจกรางวัลนะครับ จับรางวัลกันนะครับ ผมเป็นคำขอบคุณนะครับจาก FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับ ผมก็อยากทำนะครับ ในสิ่งที่ผมเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อตอบแทนนะครับ ผมโดยการจับรางวัลนะครับ โดยการเล่น เกมกันเล็กน้อยนะครับ ผมแต่อันนี้คือทำคลิปใหม่นะครับ เพราะว่าคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็มีข้อผิดพลาดนะครับ ผมอาจจะเป็นการปิดกั้นนะครับ ทางจาก YouTube นะครับ ผมเพราะว่าที่ นะครับทุกท่านนะครับมาคอมเมนต์นะครับ ผมไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะครับ ไม่มีคอมเมนต์นะครับ แต่เห็นขึ้นมานะครับ แต่ไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้นะครับ ก็คือไม่เห็นนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ในการลบคลิปทิ้งใหม่แล้วก็มาทำใหม่นะครับ เพราะว่าซึ่งจะเป็นการแก้ปัญหานะครับ น่าจะเป็นการปิดกั้นของ YouTube นะครับ เพราะว่าป้องกัน call center นะครับผมนะครับสำหรับชื่อที่อยู่นะครับ ผมก็ มานะครับ ก็คือนะครับมาทำคลิปแบบว่าเอาแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ สั้นๆนะครับ วันที่1นะครับ ผม ช่วงนะครับ เวลาเที่ยงนะครับ ในวันที่1ของมิถุนายนนะครับ ผม วันที่1ตอนเที่ยงเดือนมิถุนายนใกล้จะถึงนี่ครับไม่กี่วันเนี่ยครับ ผมก็ เอาแบบง่าย ๆนะครับ ผมไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวจับฉลากกันประมาณไม่เกินบ่ายโมงนะครับ ก็คือว่าน่าจะเป็นเที่ยงกว่าๆนะครับจะเป็นเที่ยง40 45นะครับผมประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดนะครับ ผมแล้วก็มานะครับ เอารายชื่อนะครับ แบบสดๆกันใน ไลฟ์สดกันเลยนะครับ ผมว่านะครับ แจ้ง นะครับ ตรงนั้นเลยนะครับ ผมไม่อยากจะพูดชื่อที่อยู่เลยนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้โดนปิดกั้นไปเรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่จริงแล้วผมไม่อ่าน ไม่อ่านคอมเมนต์นี่คือไม่เจอครับ เจอแค่เพราะว่า คนที่พิมพ์ธรรมดานะครับ โอเคครับ ต้องขออภัยนะครับ จากคลิปเมื่อกี้นะครับ จากหลายๆท่านนะครับมาคอมเมนต์นะครับ ผมก็ เริ่มใหม่นะครับ เจอกันวันที่1ครับ เจอกันวันที่1นะครับ วันที่1ใกล้จะถึงนี้นะครับ ผมเดือนมิถุนายนนะครับ เจอกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามไว้เลยนะครับ ผม มันอาจจะเป็นชุดราคาไม่สูงมากนะครับ แต่ก็ ใช้ตังค์นะครับ ซื้อนะครับ ผมก็เยอะพอสมควรนะครับ 3,650 บาทนะครับ จัดไปครับชุดนี้ครับ โอเคครับ เจอกันวันที่1นะครับ อย่าลืมนะครับไลฟ์สดนะครับ วันที่1นะครับไลฟ์สดนะครับ ผมช่วงเที่ยงนะครับ เวลาเที่ยงนะครับ ผม ตอนเที่ยงเลยนะครับ ก็อาจจะเริ่มไลฟ์สดกันประมาณเที่ยง10กว่านาทีนะครับไลฟ์สดนะครับ ประมาณนั้นนะครับไลฟ์สดขึ้นมาก็แจกสินค้านะครับ ผม ก็เป็นการจดรายชื่อนะครับ และอะไรก็ว่ากันไปครับ ถ้าจับโดนใครก็จะโทรหาติดต่อเลยนะครับ ผม นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ฟรีทุกประการนะครับ จัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับ ผมไม่มีค่าใช้จ่ายครับ สบายใจเลยนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันวันที่1ครับ